ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Studio แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ที่คุณไว้ใจได้ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ เปรียบเทียบรุ่นเด็ด และทดลองขับที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซีดานหรูที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปีนี้ นั่นคือ Mercedes-Benz E-Class 2025 รถซีดานขนาดกลางสุดพรีเมียมที่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราสมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งในรุ่นปี 2025 นี้ Mercedes ได้ยกระดับทุกด้านให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก E-Class 2025 มา พร้อมการออกแบบด้านหน้าที่ล้ำสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวฝากระโปรงโค้งเนียนตากระจังหน้าใหม่ ทรงพิเศษ และไฟหน้าแบบ LED digital light ที่ทั้งสว่างและชาญฉลาดด้านหลังมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่ดูเรียบหรูเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมอย่างแท้จริง ขุมพลังมีให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร พร้อมระบบไฮบริดให้กำลังประมาณ 255 แรงม้า และรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบพร้อม EQ Boost ให้แรงม้าถึง 375 แรงม้าทั้งหมด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC ให้เลือกเพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบไฮไลท์อยู่ที่ MBUX Super Screen ออปชั่นเสริม ซึ่งรวมจอแสดงผลเรือนไมล์หน้าจอกลาง และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าไว้ในแผงกระจกเดียวดูล้ำยุค และใช้งานง่ายระบบปฏิบัติการ MBUX รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับคำสั่งเสียง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน PA ได้ ในด้านความสะดวกสบายมีเบาะนั่งแบบ Multi CONTOUR ปรับได้หลายทิศทางวัสดุพรีเมียมไฟ Ambient Light ให้เลือกถึง 64 สี และระบบเสียง Burmester CD ที่ให้คุณภาพเสียงสมจริงนอกจากนี้ผู้โดยสารด้านหลังก็ยังได้รับความสะดวกสบายไม่แพ้กันด้วยพื้นที่กว้างขวาง พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซน และม่านบังแดด ด้านความปลอดภัยก็จะเต็มเช่นกัน มาพร้อมระบบ Active Distance Assist Distronic Active Steering Assist Traffic Sign Assist เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และความสามารถในการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติระดับ 2 ในบางตลาด Mercedes ยังพัฒนาเรื่องความประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียด้วยระบบ Mild Hybrid แบบ 48 โวลต์ ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Mercedes-Benz E-Class 2025 คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะเหมาะกับทั้งผู้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย และผู้ที่มองหาความภูมิฐานในทุกการเดินทาง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ E-Class รุ่นใหม่นี้ จะเลือกคันนี้หรือ BMW 5 Series หรือ Audi A6 คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆสายรถยนต์ ด้วยนะครับที่นี่คือ Auto Studio แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้ากับเรื่องราวรถยนต์ที่คุณต้องไม่พลาด ขอบคุณที่รับชมครับ